แชร์เพื่อให้ได้ข้อมูลนะคะก็ถ้าใครที่มีคนที่ใช้อยู่ หรือกำลังคิดว่าจะใช้ก็แนะนำศึกษา วันนี้เราไม่ได้มาบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเนาะก็อยู่ที่โจทย์และความต้องการของแต่ละคน แต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง โอกาสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะมี side effect การศึกษาที่สองเนี่ยเป็นของมหาวิทยาลัยแคนซัส ก็เหมือนกันจากฐาน Database ของคนคนไข้จริงๆเลยนะ เขาเก็บอยู่ประมาณปีหนึ่งนะ December สองพันยี่สิบเอ็ด กับถึง November สองพันยี่สิบสอง เปรียบกับคนที่เปรียบเทียบกับคนที่เป็นเรื่องเบาหวานหรือโรคอ้วน ที่เจอหมอในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยมีแบบประมาณสามแสน สามแสนคนเลยเนาะ เพราะนั้นเปรียบเทียบระหว่างใช้กับไม่ใช้เนี่ย คนที่ใช้ยามีประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่มีความเป็นไปได้ที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเป็น gastroparesis เขาบอกว่าการศึกษานี้พบว่า ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ที่ใช้ยาจะถูกวิเคราะห์ว่าเป็น stomach paralysis ก็คือถ้าเรียกจริงๆ ก็คือประมาณทุก สองร้อย คนเป็น หนึ่ง คน แล้วก็จะมีคนที่ใช้ก็จะมีนะคะผลข้างเคียง เช่นคลื่นไส้อาเจียน หรือบางคนก็เป็นกรดไหลย้อน ดรพาทิกชามาเป็น professor of medical ของมหาวิทยาลัยแคนซัส School of Medicine เนี่ยเขาพูดบอกว่าดะยาเนี่ยมันก็ work นะ แล้วก็ควรจะใช้ใน right reason ก็คือแบบเหตุผลที่ที่เหมาะสมอะที่ดี แต่ยังไงก็ตามก็อยากจะให้คนที่ใช้อะ caution ก็คือระมัดระวัง เตรียมตัวที่จะว่า be prepared that you have thirty percent chance that you have G I side effect ก็คือประมาณโอกาสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะมี side effect แล้วก็อาจจะต้องหยุดการใช้ไปนะคะโอเคแต่ว่า side effect ก็อาจจะน้อยลงหลังจากที่คนนั้นเริ่มเริ่มคุ้นเคยกับโดสที่ใช้ มันถึงเป็นที่มาที่หมอจะเริ่มใช้จากโดสที่น้อยแล้วก็ค่อยเพิ่มเนาะแล้วก็คนนี้เท่าที่ดูในนี้ก็คือเขาก็บอกว่าแบบ คือที่ออกมาก็คือแบบความแตกต่างก็คือยานี่แหละทำให้เกิดเกิดอาการนี้ และคนนี้จริงๆเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เหมือนกันนะดูตามการมีส่วนร่วมของเขาในนี้ แล้วก็แล้วบอกว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่เจอใน clinical trial หรอ มันเหมือนประมาณว่ามันต้องมีกลุ่มฐานที่ใหญ่มากอันนี้เขาบอก clinical trial เนี่ยอาจจะไม่ได้รวมกลุ่มคนไข้ที่มากพอ แต่ใน study เนี้ยเจอก็คือเพราะว่ามันฐานมันเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่เหลือเพิ่มเติมจากตรงนี้เดี๋ยวไปอ่านกันเองแล้วกันนะคะเอ่อมีการ study ที่สามก็คือนี่ Mayo Clinic Health System อันนี้ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่น คนไข้เนาะที่ใช้ จี แอล พี วัน เขาโฟกัสไปที่ แปดร้อยสามสิบเก้า คนที่มีอาการกระเพาะอัมพาตนี่แหละ เออแล้วก็พบว่าในหนึ่งในสามก็คือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนมียังมีอาหารอยู่ในกระเพาะ สี่ ชั่วโมงหลังจากที่กินไปแล้วด้วย ซึ่งอาการนี้มันคือก็คืออาการกระเพาะอัมพาตนี่แหละ อืม ประมาณนี้ โอเค ก็คร่าวๆจากแชร์ข่าวนะคะ เพิ่มเติมก็ไปไปดูในเว็บนี้กันเองนะคะ